ตุ๊กตา Hippo MP3 นะครับ เปิดเครื่อง สวิตช์อยู่ด้านหลังนะครับ สังเกตมีไฟขึ้นนะครับ แสดงว่าไฟเข้าแล้ว นี้เราใช้ ยู เอส บี เปิดเพลงนะครับ เราสามารถที่จะข้ามเป็นเพลงถัดไปก็ได้อยู่ปุ่มข้างบนนะครับ ด้านขวามือ หรือกลับไปเป็นเพลงเดิมก็ซ้ายมือ สามารถฟังเสียบต่อจาก โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ อลองดู นะครับ อยู่ด้านบน เสียบเข้าโทรศัพท์มือถือ กด play อ่า เรียบร้อย
ครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ มีลำโพงออกที่ขา นะครับ แล้วก็ต่อการ์ดได้ ก่อนใช้งานเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะมีแบตอยู่ข้างในตัว ก็ต้องชาร์จแบตแป๊บหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวเล่นไม่ได้นะครับ ต้องชาร์จให้เต็มก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ